เครื่องเจียร สี่ นิ้ว สาม เครื่องแต่
เอ้าแล้วมันจะต่างกันไงอะ
ฟังก่อนดี ถึงเครื่องจะคล้ายกัน แต่สเปคก็ให้มาต่างกัน กำลังไฟที่ต่างกันจะช่วยให้แรงบิดไม่มีตก แรงเยอะก็ทำงานได้ต่อเนื่อง อย่างรุ่น หนึ่งร้อย จี บี จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ รุ่น หนึ่งร้อย จี เอส อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ และรุ่น หนึ่งร้อย จี ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ และ สาม รุ่นนี้น้ำหนักเพียง สอง กิโลกรัมนะครับ รอบหมุนที่ต่างกันก็ส่งผลต่อเนื้องานและก็การใช้งานนะครับ อย่างเครื่อง หนึ่งร้อย จี ที่มีรอบหมุนถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน rpm ก็เหมาะกับงานตัดงานเจียรหนักๆชิ้นงานที่หนานะครับ อย่างเครื่อง หนึ่งร้อย จี เอส ก็ให้มาถึง หนึ่งหมื่นสองพัน rpm เลยนะครับ แต่เครื่องที่รอบต่ำอย่าง หนึ่งร้อย จี บี รอบหมุนแค่ สองพัน rpm ก็เหมาะกับงานขัดงานแต่งผิว หรือต้องเก็บงานที่ละเอียดก็จำเป็นต้องใช้รอบหมุนต่ำไม่ให้ชิ้นงานทะลุหรือกินเนื้องานเกินนะครับ ถึงเครื่องจะคล้ายกัน การใช้งานก็ต่างกันนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าชิ้นงานจะเหมาะกับเครื่องเจียรแบบไหนก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ